เชิญท่านประธานลำปางขึ้นสู่เวทีณบัดนาวครับ
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
ในแค่
เอ
โอ้
อมันจะฮ้องเพลงล่ะมันไวอ่ะ
วันนี้นะ มันเป็นความสุขของครอบครัว30ครับ ผมดีใจครับวันนี้ผมแขกมาร่วม
ใครไม่นวดว่า
ด้วยรักและผูกพันของน.30เชียงใหม่ วันนี้ก็ได้ประธานและก็เลขาคนใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่ผมก็เห็นดีนะครับพอผมรู้จักทั้งสองคนนี้เป็นอย่างดีครับ พ่อนำพา30ของเชียงใหม่เนี่ย เจริญ ม่วนนุกหนานตลอด ผมประทับใจของน.30เชียงใหม่ แล้ว วันนี้ เป็นสิ่งที่ว่า ผมเป็นแขกมาร่วมมาฟังแล้วก็ประทับใจใน การทำงานเนี่ยลูกบางคนอาจจะมาเข้าใจ ประธานเลขาเนี่ย มันใจ มีเงินเดือนเถอะรุ่นมันใจมีเงินเดือนเถอะ